โกสต์เมล์ ตอนที่ สาม เรื่องเล่าผีจากไต้หวัน เรื่องผี เค ที วี สวัสดี XOXO ฉันชื่อ Wing Sze น้องสาวของฉันและเพื่อนๆของเธอเพิ่งไปไต้หวันและพวกเขาก็ไปร้องเพลงที่ เค ที วี บนถนนซิงฟิวรถหลังจากร้องเพลงเสร็จและจากไปเพื่อนของเธอบอกน้องสาวว่าก่อนหน้านี้เธอกลัวมากเพราะเธอเห็นร่างมืดเป็นรูปประตูมันไม่ใช่ห้องเคของพวกเขาแต่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีโต๊ะและเก้าอี้และมีกระจกบานใหญ่แบบโบราณหลายบานอยู่บนผนังเมื่อได้ยินดังนั้นน้องสาวของฉันก็ตกใจและถามว่าทำไมไม่ออกไปจากที่นั่นเพื่อนชาวไต้หวันคนนี้มักจะพบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติบ่อยครั้งเธอจึงคุ้นเคยกับมัน เธอกล่าวว่าถ้ามองไม่เห็นก็อย่าสนใจเลยแต่มันทำให้น้องสาวของฉันกลัวจริงๆหลังจากได้ยินการวิเคราะห์ของพวกเขาในวันนั้นความคิดแรกของฉันคือเป็นไปได้ไหมว่าโลกของเรายังคงแตกต่างจากโลกของพวกเขาฉากดังกล่าวจะปรากฏขึ้นเฉพาะเมื่อช่องว่างทับซ้อนกันเท่านั้นแค่พูดถึงเรื่องนี้ฉันก็รู้สึกน่าขนลุกนิดหน่อย สวัสดีอย่าลืมกดติดตามปุ่มนั้นด้วยเมื่อสมัครรับข้อมูลจากเราคุณจะไม่พลาดพอดแคสต์ในอนาคตของเราที่เต็มไปด้วยความบันเทิงความรู้และความสนุกสนานหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือให้ความบันเทิงยกนิ้วให้และแบ่งปันกับเพื่อนและครอบครัวของคุณขอให้มีความสุขในการฟังแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ